สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาชมการถ่ายทำเบื้องหลังไม่ใช่ วันนี้เราจะพามาชมเบื้องหลังการถ่ายทำนะคะเบื้องหลังการถ่ายทำโปรเจกต์ใหม่ของพันธกิจอีสานคริสเตียนนั่นก็คือโปรเจกต์สอนท่ารำเพลงนมัสการนั่นเองเอานะคะนี่เป็นสตูดิโอที่เราถ่ายทำพูดใช้คำว่าสตูดิโอ แต่กล้องยังไม่พร้อมค่ะทีมงานวันนี้ของเรานะ นะคะเป็นทีมงานเล็กๆค่ะ2 คนด้วยกันค่ะ อะไรเรามาติดตามกันนะคะว่าจะเป็นยังไงไป เพลงแรกที่เราจะอัดกันวันนี้เป็นเพลง ที่ทุกคนรู้จักกันดีมากๆชีวิตเราพระเจ้าทรงสร้าง ออกแบบท่ารำโดยดิฉันเองค่ะ <laughs> ทีมงานที่คับคั่งของเรา <laughs> มาจากภารกิจอะไรคะ
มาจากภารกิจมีเดียมาอีสานค่ะเราจะจำชื่อภารกิจเองได้
พันธกิจอีสานคริสเตียนนะคะร่วมโปรเจกต์กับพันธกิจมาร์คอีสานนะคะซึ่งเป็นภารกิจเกี่ยวกับการทำมีเดียทั้งหลายนะคะวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากน้องแป้งนะคะที่มาถ่ายทำคลิปนี้ให้กับเรา อันนี้เรียกว่าอะไรคะน้องแป้ง
ไฟ
ไฟอะไรคะ
ไม่รู้
อันนี้คือไฟ มีชื่อไหมคะน้องแป้ง
ไม่รู้เหมือนกัน
กล้องแคนนอนผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
90D
ทำไมใช้ตัวนี้คะน้องแป้งอัดวิดีโอ
เพราะว่า มันดีที่สุดแล้วค่ะใน
ในที่เรามี
ของที่เรามี ในของที่เรามีมันดีสุดแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มถ่ายทำติดตามกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เหนื่อยมากเพราะว่าต้องสอนทั้งคลิปเลยพูดไม่หยุดพูดคนเดียวด้วยนะคะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะวันนี้มีปัญหาเรื่องไวเลสนิดหน่อยแต่ขอบคุณพระเจ้านะคะหลังจากที่เราอธิษฐานนะคะพระเจ้าก็เปิดทางให้เรานะคะไวเลสก็ใช้ได้นะคะ สุดยอดไปเลย เดี๋ยวยังไงก็รอชมนะคะ คลิปวิดีโอของเรานะคะ สอนท่ารำเพลงนมัสการนะคะ ซึ่งไม่ใช่มีแค่เพลงนี้เพลงเดียว แน่นอนนะคะ ติดตามกันได้ที่เพจของพันธกิจอีสานคริสเตียน มักอีสานจะลงด้วยไหมคะ
เดี๋ยวแชร์ค่ะเดี๋ยวแชร์
เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะคะ ต้องแชร์นะคะยังไงก็
ต้องแชร์ต่อค่ะ
ฝากติดตามชมเพลงเต็มกันด้วยนะคะ จะปล่อยภายในเดือนหน้านี้ค่ะ บ๊ายบาย